เหรอ อืม อืม
โช้คหน้านะครับของ Harley นะครับตัวนี้ Sportster 1200 C นะฮะ ก็ มีสปริงที่ขดใหญ่นะฮะแล้วก็มีความยาวค่อนข้างเยอะนะก็ รับน้ำหนักรถได้ดีนะครับตัวนี้นี่น่าจะเป็นโชว่า นะครับ ก็ ถอดล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ใช้ปริมาณน้ำมันก็ค่อนข้างเยอะนะฮะก็เดี๋ยว <coughs> ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะเซตน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะครับโช้คก็จะนุ่มนวลนะครับ น่าขี่นะครับดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยน้ำมันมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ อายุรถหลายปีนะครับถึงจะวิ่งยังไม่ได้เยอะอะไรนะเพื่อนๆที่ใช้อยู่นะออกรถยุคที่เขา ประกอบไทยรุ่นแรกๆนะครับก็ ถึงเวลาทำกันทุกคันนะฮะ ทำเสร็จแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่ามันแตกต่างนะครับมันแตกต่างกับตอนที่ขี่มากนะครับก่อนทำหลังทำเนี่ยเห็นผลต่างชัดเจนนะครับใจก็แวะมาใช้บริการครับโช้คเรา setting น้ำมัน Ohlins เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรานำไปติดตั้งใส่รถนะครับโช้ค Harley จะมีแถบทับทิมนะครับแถบสะท้อนแสงนะเป็นกฎหมายความปลอดภัยของอเมริกานะครับบังคับจะต้องมีแถบสะท้อนแสงนะครับด้านข้างของลำตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับหน้าหลังเลยนะครับ
มัดของเก็บไว้ เพราะผมรู้สึกว่า ทำนี้นะ
ที่มันแซวเราว่า
เพราะเดี๋ยวกูก็วิ่งเลยไปอีก
เพราะว่าถนนมันไม่ค่อยดีแล้ว กลัว ไอ้นี่เหมือนกัน
แต่ถนนมันดีแล้วล่ะกินข้าวแล้วมึงงง
เสียงรถมันนุ่มดีนะ
ท่อซิ่งท่อ
หรือซื้อมา ทั้งคันโกดังแล้วก็มารื้อมัคควาน
แน่นๆเลยฮะกำแน่นๆกำเบรกหน้าแน่นๆลองยมดูเลยฮะ มีจังหวะ rebound แล้วนะ
เสียงน้ำมันฟีดฟีดเลยอะ
โอ้อันเก่านี่กดปุ๊บดีดลงนิดลงนี้ลงแรงนะพร้อมเที่ยวแล้ว
พร้อมเที่ยว